บทที่ 17 การเกิดวัฎจักร ขอสรุปเรื่องเดิมก่อนนะครับ เนื่องจากโลกของเราหมุนด้วยแรงระเบิดที่อยู่ภายใน จึงทำให้เกิดแรงเหวี่ยงหมุน และก็ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ตามมา ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาต่อเนื่องกัน และเมื่อมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันจึงเกิดการเหนี่ยวรั้งแบบเดียวกันกับกระบวนการของสสารเริ่มต้น คือมันจะเหนี่ยวรั้งเอาดาวอื่นๆให้เคลื่อนที่โคจรไปรอบดวงอาทิตย์ เกิดเป็นระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งระบบของเราทั้งสองนี้ ตั้งอยู่ตรงขอบด้านในใกล้จุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งจุดศูนย์กลางที่ว่านี้มีลักษณะพิเศษกว่ากาแล็กซี่อื่นๆ คือมันมีช่องว่างที่เป็นรูอยู่ตรงกลาง ซึ่งตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนแกนกลางของกาแล็กซี่ และมันก็เป็นจุดกึ่งกลางของเอกภพด้วย บริเวณนี้ไม่มีการหมุนใดๆ ถ้าจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ให้เข้าใจง่ายๆ คือให้คุณลองเอาน้ำใส่ลงในอ่าง แล้วก็คนน้ำนั้นให้หมุนวน คุณจะพบว่าตรงกลางของน้ำในอ่างใบนั้นจะเป็นช่องว่างที่ไม่มีการหมุนใดๆ ซึ่งเจ้าช่องว่างนี้ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ได้ หากมีสิ่งใดเข้าไปใกล้มัน สิ่งนั้นจะเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไป และมันก็จะสลายกลายเป็นฝุ่นผงที่ไม่ประกอบด้วยพลังงานใดๆ กลายเป็นละอองที่ล่องลอยอยู่นอกเอกภพ หากเราดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นพื้นที่ว่างนี้ใหญ่มาก ใหญ่เท่าๆกับระยะห่างของจักรวาลของเราทั้งสอง นั่นคือกว้างถึง 240 ล้านกิโลเมตร แต่ตรงส่วนที่เป็นรูจริงๆ จะมีขนาดเล็กกว่า คือมีขนาดเพียงแค่1ใน24ส่วนของพื้นที่ว่างนี้เท่านั้น สิ่งนี้เรียกว่าหลุมดำหรือเปล่าครับ ผมถามมีนขึ้นมากลางคัน ระหว่างที่เขากำลังอธิบาย ถ้าเรียกว่าหลุมก็น่าจะได้ และถ้าคำว่าดำนั้นหมายถึงความมืดก็น่าจะใกล้เคียง เพราะที่นี่ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ได้แม้กระทั่งแสง มันมีสภาพเหมือนกับภายนอกของเอกภพเลย คือไม่อยู่ภายใต้กฎของพื้นที่และเวลาใดๆ มีนอธิบาย ผมจะขออธิบายต่อเกี่ยวกับกระบวนการหมุนของจักรวาลนะครับ เขาแน่วแน่กับภารกิจของเขามาก เดี๋ยวก่อนครับ ผมคิดว่าผมรู้สิ่งที่คุณกำลังจะบอกผมแล้วครับ ผมพูดแทรกขึ้นเพราะกำลังรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ผมจะลองอธิบายให้คุณฟังแทนนะครับ แล้วคุณลองดูซิว่าถูกต้องตามที่คุณต้องการจะบอกผมหรือเปล่า ผมเสริม คุณกำลังจะบอกผมว่าด้วยปฏิกิริยาลูกโซ่ที่มีอย่างต่อเนื่อง จากคลื่นความถี่ด้านบวกที่พวกเราปลดปล่อยออกมานั้น มันได้ไปทำปฏิกิริยากับก้อนธาตุออกซิเจนเหลวใต้พื้นผิวโลกให้เกิดการระเบิด เมื่อมันระเบิดจึงทำให้โลกเกิดการเหวี่ยงหมุน เมื่อโลกเกิดการเหวี่ยงหมุนจึงทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปรอบระบบสุริยะจักรวาล เมื่อระบบสุริยะจักรวาลของเราเหวี่ยงหมุน ระบบสุริยะจักรวาลของเราก็เกิดการเคลื่อนที่ และเมื่อมันเคลื่อนที่ก็พา ให้กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราหมุนหรือเคลื่อนที่ และเมื่อกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลางของเอกภพ เกิดการเหวี่ยงหมุน จึงพาให้กาแล็กซี่บริวารทั้งหมด ที่อยู่ในเอกภพหมุนตามกันไปด้วยใช่ไหมครับ ผมอธิบายจากความเข้าใจ โอ้โห ใช่เลยครับ และสิ่งนี้คือกระบวนการการก่อกำเนิดพื้นที่และเวลาของเอกภพ ขอบคุณมากๆครับ ในที่สุดผมก็ได้ทำภารกิจของผมสำเร็จ โดยทำให้คุณเข้าใจตรงกับความเป็นจริงได้ ที่จริงผมยังรู้สึกว่าจะต้องใช้เวลาอธิบายให้คุณฟังอีกมาก พอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าคุณเข้าใจกระบวนการทั้งหมดของจักรวาลแล้ว จากการสรุปเพียงสั้นๆของคุณสีหน้าของเขาดูโล่งอก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สิ่งที่ผมพูดออกมานั้นผมคิดว่า มันน่าจะมาจาก การพยายามสื่อสารความรู้ที่คุณส่งมาทางจิตมากกว่า ซึ่งไม่ได้หมายความว่าผมจะเชื่อตามคุณ คุณลองคิดดูสิครับ สิ่งมีชีวิตและมนุษย์เล็กๆ อย่างพวกเราเนี่ยนะ จะเป็นผู้ขับเคลื่อนเอกภพทั้งเอกภพ ให้เหวี่ยงหมุนจนเกิดเป็นวัฏจักรของเวลาได้ ผมแย้ง ถึงอย่างไรผมก็คิดว่าผมได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว เพราะ ผมสามารถอธิบายให้คุณเข้าใจได้ตรงกับความเป็นจริง ที่เหลือคุณจะเชื่อหรือไม่นั้น มันเป็นเรื่องของคุณ มีนพูด คุณรู้ไหม ถ้าความคิดนี้เป็นความจริง คุณกำลังเปลี่ยนทฤษฎีที่ชาวโลกของผมเชื่อกันมาทั้งหมดเลย รู้ไหม ผมพูด ผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนครับ ทุกอย่าง เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว ผมก็แค่บอกตามความเป็นจริง เขาพูด ความรู้ที่นักวิทยาศาสตร์บนโลกของคุณรู้นั้น ที่จริงเขายังรู้ไม่ถึง1 ในพันล้านส่วนของความรู้ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณจะมาบอกว่าผมเป็นคนเปลี่ยนความรู้ของคนบนโลกคุณนั้นไม่ได้ ที่จริงคนบนโลกของคุณต่างหากที่ต้องพยายามทำความเข้าใจกับความรู้ที่ผมบอกนี้ ถึงอย่างไรผมก็ขอขอบคุณในการพยายามสื่อสารความรู้ใหม่นี้ให้กับผม ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่เชื่อสิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมด แต่มันก็ทำให้ผมได้เห็นถึงวิธีคิดที่มีต่อกระบวนการความเป็นไปของโลกและจักรวาล ผมพูด โอ้โอ้โอ้ ไม่น่าครับ สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่แค่วิธีคิดครับ มันคือข้อเท็จจริง แล้วข้อเท็จจริงก็ไม่ประนีประนอมด้วย ไม่มีการใช้แค่วิธีคิด คุณจะต้องเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เท่านั้น เพราะสิ่งที่คุณจะได้เจอบนโลกของผมต่อไปนี้ ล้วนเป็นผลพวงจากการเข้าใจกระบวนการของจักรวาล แบบนี้ทั้งสิ้น เขาย้ำ เอาล่ะ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะได้เวลาพักผ่อนแล้ว เขาพูด เราทั้งสองนั่งคุยกันจนดึก ผมประเมินว่าตอนนี้ถ้าเป็นเวลาที่โลกก็น่าจะสัก 3-4 ทุ่มแล้ว ก่อนที่ผมจะลุกขึ้นจากโต๊ะ ผมมองออกไปที่นอกหน้าต่าง ผมรู้สึกแปลกใจกับบรรยากาศข้างนอก เวลากลางคืนที่นี่ดูไม่มืดสักเท่าไหร่เลย ผมมองไปที่เนินเขาไกลๆ และยังสามารถเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนคล้ายกับคืนเดือนหงาย แต่สว่างกว่ามาก ทั้งๆที่ไม่เห็นพระจันทร์เลยสักดวง ใช่ครับ ตอนกลางคืนที่นี่ เมื่อเทียบกับโลกของคุณจะสว่างกว่า เพราะว่าที่นี่เรามีดวงจันทร์ที่ใหญ่กว่าโลกของคุณถึงเกือบ1เท่าตัว แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นครับ ถ้ามันขึ้นตอนดึกๆจะสว่างกว่านี้อีก เชิญที่ห้องนอนนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไป มีนอธิบายพร้อมกับเชิญผมไปที่ห้องนอน ลักษณะของห้องนอนที่นี่มีการกั้นเป็นสัดส่วนด้วยไม้แบบไม่มีประตู มีแต่ใช้ผ้าหนาๆ ผืนยาวถักทอด้วยลวดลายสวยงามแปลกตา ขนาดเท่ากับประตูห้อยลงมาจากแกนไม้ที่ขึงอยู่ด้านบน ลักษณะคล้ายผ้าม่านแต่มีความหนามากกว่า เมื่อเดินเข้าไปด้านในก็มีเตียงเตี้ยๆเหมือนที่โลกของเราใช้กัน มีที่นอนที่ปูด้วยผ้าอย่างเรียบร้อย มีหมอนมีผ้าห่มนวม ที่ดูน่าจะให้ความอบอุ่นได้ดี ผ้าทุกชิ้นปักด้วยลวดลายดอกไม้สวยสดงดงามเช่นกัน เมื่อผมเดินเข้าไปในห้องก็พบกับนาภา ซึ่งเธอเหมือนกำลังตรวจความเรียบร้อยครั้งสุดท้ายก่อนที่จะให้แขกพัก ที่นอนแบบชาวป่าอาจจะดูไม่หรูหรา คงพอนอนได้นะคะ นาภาพูดออกตัว พวกเรารู้สึกยินดีที่มีโอกาสได้ต้อนรับคุณนะคะ ขอเชิญพักผ่อนให้สบายค่ะ เธอพูดต่อ ผมรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นปนความประหม่าของทั้งสองคน ซึ่งดูเหมือนไม่เคยต้อนรับแขกมาก่อน น่านอนมาก ขอบคุณนะครับ ผมพูดกับเธอ ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของเราทั้งสองที่ได้มีโอกาสต้อนรับแขก เธอพูดกับผมต่อ เพราะคงได้ยินสิ่งที่ผมคิด ตั้งแต่เราอาสามาอยู่ที่นี่ราว 22,000 ปี คุณคือคนแรกที่มานอนห้องนี้ เธอเสริม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ผมตอบ ราตรีสวัสดิ์นะครับ พักผ่อนให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้เจอกัน มีนพูด ก่อนจะชวนนาภาออกจากห้องไป เมื่อเธอรูดผ้าม่านที่ประตูปิดแสงสว่างที่แต่เดิมสลัวๆอยู่แล้ว ก็ดับพรึบลงเหลือเพียงความมืด ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างจึงไม่สามารถมองเห็นอะไรข้างนอกได้เลย ผมล้มตัวลงนอนพร้อมกับคิดในใจว่านี่เรามาทำอะไรอยู่ที่นี่ สรุปแล้วเรากำลังฝันอยู่หรือเปล่า ผมเอามือจับที่หน้าของตัวเองแล้วก็คิดทบทวนอะไรต่อมีอะไรที่เกิดขึ้นมากมายในวันนี้